ตามไปห้องครัวได้
บาร์บีคิวปิ้งย่างทุกคนหมูกระทะ
คุณผู้หญิงรับอาหารเช้าอะไรดี
ขอเป็นครัวซองกับเอสเปรสโซ่ค่ะ
ไม่มีครัวซองไม่มีไม่ต้องกิน
<laughs>
เห็นแอมกำลังมองหาที่อยู่อาศัยเดี๋ยวสร้างครอบครัวรู้ไหมตอนนี้อยู่ที่ไหน
พัฒนาการ 32
ใช่เวลาเราจะเลือกบ้านเลือกอสังหาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูว่าบ้านที่ชอบสไตล์ที่ชอบใช่ปะมันก็ต้องอยู่ในทำเลที่มันดีที่สำคัญเลยฮวงจุ้ยต้องโดน
นี่โหวันนี้เรามากับ
นี่
professional ฮวงจุ้ยนะทุกคน
ใช่จะบอกว่าโซนนี้มีการพัฒนาเจริญมาเรื่อยๆแมคโครสำนักงานใหญ่คือแถวนี้
เขาถึงเรียกว่าพัฒนาการ
โครงการที่เนี่ยเขาชื่อว่าชิเซน แต่โซนเนี้ยโซนชิเซนเนี่ยมันจะอีกโซนนึงแต่ว่าเราอยากพาแอมมาดูเฉพาะโซนนี้เรียกว่า Sho ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้านละหลังนี้แหละที่อยากจะมาให้ดูแอมมาดูตรงนี้ เอาเฉพาะข้างหน้ามาก่อนนะสมมติมีรถเนี่ยแอมมีรถประมาณ4คันเนี่ยจอดได้สบายเราอยากจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้เป็นที่อยู่อาศัยก็ได้มีโซนที่เป็น double volume ชัวร์อย่างเงี้ยแล้วข้างบนเนี่ยอยู่เป็นแบบ luxury คอนโดอย่างเงี้ย
ได้ส่ง feeling
จะมีครบทุกองค์ประกอบ
โอ้โห
พาไปดูข้างใน ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านโซนของ Sho จะบอกว่าทำเลทองแบบนี้มันมีแค่22หลังกี้นั่งวัดดูแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูเรียบร้อยแล้วอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะแต่บอกว่าฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่มันสัมพันธ์ดินฟ้าอากาศการใช้ชีวิตหลักสำคัญเนี่ยก็คือจะบอกว่าตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ที่แบบว่าเอามานอนเล่นอืดสบายไม่ใช่แนวนั้นถ้าใครต้องการบ้านที่แบบว่าฉันกลับบ้านมาฉันนอนอย่างเดียวฉันไม่ได้แบบว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องงานเลยอะรีวิวกันตรงๆว่าไม่ต้องเอาที่นี่ แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่าอยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง
โอ้โห
อยู่แล้วทำมาหากินอยู่แล้วรู้สึกว่ามีกำลังมีแรงบันดาลใจในการที่จะต้องออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ย ต้องที่นี่
ซึ่งจริงๆก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่มากๆเลยนะคะ
ใช่รุ่นแอมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวัยรุ่นมีหลายอาชีพเนาะมีทั้งงานประจำมีทั้งธุรกิจส่วนตัวแล้วในบ้านหนึ่งหลังของเขาเนี่ยเขาต้องมีออฟฟิศ
วัยรุ่น ถูก ฮวงจุ้ยตรงนี้เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยหลงเหมิน
คืออะไรคะ
หลงเหมินแปลว่าถ้ำมังกรหลงแปลว่ามังกรเหมือนแปลว่าถ้ำมังกรนั่นคือเป็นที่ซ่อนกายเร้นของมังกรเราขยันขันแข็ง
จริงเหรอ
เนาะกลับมาบ้านเนี่ยอยู่อย่างสบายด้วยแล้วก็มีแรงบันดาลใจมี inspiration ในการใช้ชีวิตแนะนำที่นี่ บ้านเราต้องอยู่กันยาวๆถูกป่ะเราซื้อบ้านเนี่ยไม่ใช่แบบราคาบาท2บาท
ค่ะ
ถึงบอกแอมบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าจะซื้อสักแต่ว่าถูกอย่างเดียวไม่ใช่ต้องบอกว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า อย่างน้อยเนี่ยราคาเมื่อเราซื้อไปอสังหาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะขึ้นทุกที่นะแต่ตรงนี้มีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนจะบอกว่ารอบๆนี้นะ40
อ่า
ล้าน50 ล้านมีหมดเลยแต่ถ้าต้องการที่ที่มันแบบสร้าง inspiration ให้กับชีวิตมีความสมดุล balance ในชีวิตจริงๆเนี่ยต้องมาดูที่นี่
ค่ะ
เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยถ้าเราอยากทำตรงนี้ให้เป็นที่นั่งเล่นต้อนรับแขกเงี้ยโอเคแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยอยากจะทำให้มันเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยออฟฟิศเล็กๆนะแอมเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยมีพนักงานสัก
กว้างด้วยนะ
3-4 คนก็อย่างนี้ก็ได้บ้านตัวอย่างมันก็ทำให้ดูว่าถ้าเราต่อเติมเป็น glass house เล็กๆอย่างนี้ก็ได้ก็ต่อก็มา
ค่ะอืม
แล้วแต่นะเอาหรูขนาดไหน 300,000 500,000แล้วแต่ขนาดของบ้าน
อืม จริงจริงๆแล้วตรงเนี้ยติดถนนนะคะทุกคนถ้าสมมตินะสมมติว่าแอมเป็นเจ้าของธุรกิจแฟชั่นนะคะเหมาะกับวันนี้ที่แต่งตัวมานะคะ
ใช่นี่ริมถนนนะ <laughs>
เราก็มีโชว์รูมแฟชั่นของเราได้เพราะว่าตรงนี้ก็คือออกไปด้านหน้าได้นะคะแล้วรถก็ผ่านด้วย
คือทำอย่างนี้ได้สมมุติว่าพนักงานเข้าทางนี้นะแต่ว่าเราอะส่วนตัวเราอยากเข้าทางนู้น
ค่ะ
แยกออกจากกันเข้าตรงนี้แล้วตรงนั้นเนี่ยสำหรับเจ้าของบ้านขึ้นข้างบนเลยไม่ต้องมายุ่งกันอย่างเงี้ย
อืม อ่ะสุดยอด
หรือถ้าเราบอกว่าอยากเป็นที่พักอาศัยไอ้ตรงเนี้ยเป็นห้องครัวได้ทำสวนก็ได้
บาร์บีคิวปิ้งย่างทุกคนหมูกระทะ
งั้นชั้นแรกเนี่ยแล้วแต่เลยว่าเราอยากทำเป็นอะไร ลิฟต์
สุดยอดทุกคนบ้านมีลิฟต์
อันนี้คือจะบอกว่านี่เป็นตัวอย่างที่เขาทำให้ดูว่าบ้านน่ะเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับทำลิฟต์ได้
อ่ะ อ๋อ
จะใหญ่กว่านี้ก็ยังได้นะคือช่องมันมีเยอะมากแล้วแต่เราออกแบบถ้าเราบอกว่าตรงนี้อยากให้เป็นออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราไม่อยากให้แบบความส่วนตัวเราอะเนาะแบบบางทีครอบครัวเรามาเราไม่อยากจะเดินผ่านเราสามารถทำลิฟต์เนี่ยแล้วออกแบบให้ประตูอะมันอยู่หน้าทางเข้าได้จอดรถเสร็จปุ๊บข้างหน้าใช่ไหมขึ้นลิฟต์ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านนี้ก็ได้หรือจะทำให้ผ่านก็ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าเฮ้ยเรา
ค่ะ
feel ตรงเนี้ยสมมุติเราทำงานเราก็อยากได้อารมณ์ที่แบบที่พักอาศัยชิลๆปาร์ตี้เล็กๆจิบน้ำชา
ไปจิบน้ำชากันค่ะทุกคน
คุณผู้หญิงรับอาหารเช้าอะไรดี
ขอเป็นครัวซองกับเอสเปรสโซ่ค่ะ
ไม่มีครัวซองไม่มีไม่ต้องกิน
ขอบคุณค่ะ
นี่เราใช้ชีวิตแบบว่าเราตื่นเช้าลงมาเนี่ยอ่ะขนมปังเอาไป
ขอบคุณค่ะ
ตึ้ง <laughs> ตอนเช้าเนี่ยลงมาเนี่ยดื่มกาแฟตอนเช้าคุณจะปาร์ตี้อะไรชิลๆนิดนึงก็ได้ตรงนี้ก็ทำเป็นครัวแบบเล็กๆได้ถ้านั่งเต็มที่เนี่ย3
อื ม
คน 5 คนเฉพาะตรงนี้นะ
โอ้โหใช
เฉพาะตรงนี้นะก็โอเคตรงนี้ก็ง่ายๆอันนี้ว่าดูดีแล้วเนาะนี่ดูหรูใช่ไหมเดี๋ยวต้องวูบมุมไปทางนู้นดูนี่ตรงเคาน์เตอร์บอกว่ามาจิบกาแฟตอนเช้าตอนเย็นก็มาดินเนอร์กับครอบครัวตรงนี้ดูเนี่ยนั่งกันได้6
่
คน 8 คนยังได้เลยคือถ้าแอมเข้ามาจะรู้สึกว่ามันโล่งมันสบาย
ใช่
มันดูฮารุฮารา
แอบอยากบอกว่าตอนแรกที่เข้ามาแอมรู้สึกว่ามันแคบนะหมายถึงว่ามันดูแคบๆเนาะ
หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนไอ้ตึกห่รือเปล่าอย่างเงี้ยมันการออกแบบเขาเนี่ยคือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยการที่ทำให้มันโปร่งเขาเรียกเป็น
ใช
double volume อ่ะมันจะรู้สึกว่ามันโปร่งสบายดูกว้างขวางนอกจากมีอาหารตรงนี้ยังดูเหมือนมีชั้นลอยแต่มันไม่ใช่ชั้นลอยที่แบบว่าเอาไว้เก็บของนะมันเป็นชั้นลอยที่มันใช้การได้จริงอ่ะทำให้ตรงนี้เป็นโซนที่เรามาพักผ่อนเป็น Family Room อย่างนี้แล้วกันกินข้าวเสร็จเราจะมานอนดูทีวี แอมมานั่งกับแฟน2คน3คนอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อโอเค
ก็ได้อยู่อะไรเงี้ยบ้านทรงไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเหมาะกับคนไทยด้วยความที่อากาศมันร้อนแล้วเวลาอากาศร้อนมันจะลอยขึ้นสูงนี่เขาก็ทำตรงนี้ให้มันโปร่งกระจกก็จะแบบใหญ่สูงโปร่งมากแล้วก็ยังมีเฉดเอาไว้กั้นกันแดดกันทิศทางเนี่ยช่วงเวลาเย็นๆหรือเช้าๆลมมันก็จะโฟลว์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในเรื่องฮวงจุ้ยนะฮวงจุ้ยคือความสัมพันธ์ระหว่างดินฟ้าอากาศแสงต้องเข้าลมต้องดีถึงจะโอเคไม่ให้อยู่อับมืดๆอย่างเงี้ยแดงฮวงจุ้ยไม่ดีอันนี้ยืนยันว่าอยากเป็นถ้ำมังกรเนี่ย
มังกรที่แท้ทรู
เดี๋ยวไปดูชั้นลอยกัน
ไอ้
ทางเดินบันไดเนี่ยนี่เขาก็ทำมันโปร่งๆมันเป็นทางที่มันหน้าหลังหน้าหลังไม่ใช่ฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะยืนยันว่าตรงนี้ฮวงจุ้ยดีจริงๆตรงนี้ก็เป็นทิศทางที่รับเรื่องดีๆเข้ามาเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบที่เปิดระบายอากาศได้เห็นไหม
อ่า
ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนั่งประจำตำแหน่งเลยฮะ
โอ้โห นี่นะคะ
เชิญ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
เนี่ย เราก็ยังอยู่ในโซนที่เป็นชั้นลอยแต่มันเป็นชั้นลอยที่มันใช้การได้จริงไว้ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้ทำเป็นออฟฟิศเล็กๆก็ได้มันที่ทำงานส่วนตัวเราสามารถมองไปเนี่ยยังเห็นลูกๆวิ่งเล่นอยู่
<laughs> อืม จะบอกว่ากว้างมาก
แอมมองไปเห็นแฟนกำลังนั่งเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ในสายตา
อ่า
ไม่คลาดสายตา อาจจะเป็นห้องฟิตเนสเล็กๆก็ได้แล้วแต่ห้องพระอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ยด้วยความที่บอกให้มาว่าตรงนี้ฮวงจุ้ยมันดีจริงๆแล้วเขาก็รับมาทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
อืมอืม ค่ะ แล้วก็คือนั่งทำงานตรงนี้ทุกคน เงิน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 
บ้านที่ดีมันต้อง balance ทั้งการทำงานก็ balance การใช้ชีวิตก็ balance อะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการเป็นถ้ำมังกรจริงๆบ้านเนี่ยมันทำให้สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้เครียดจนเกินไปอย่างเงี้ยอยู่มันก็สบายๆชิลๆ ต้องบอกว่าเป็น master bedroom ที่ว้าวมากทั้งชั้นนี้ทั้งชั้นเลยเป็นห้องนอนใหญ่หมดเลยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีทั้งโซนห้องน้ำ ห้องแต่งตัวหรือห้องนอน
เดี๋ยวเข้ามาก็คือปะทะกับสิ่งนี้
นี่จะบอกว่าสุขภัณฑ์เนี่ย นี่เขาให้มาด้วยนะอ่างเนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้เลย
ว้าวมากทุกคนเข้ามาแล้วก็แบบป้ากับอ่างอ่ะ
นอนชิว
อ๋อก็คือทำงานเสร็จเหนื่อยๆเนาะแล้วก็แบบอยากรีแลกซ์บ้างก็มีอ่างทุกคนเขาให้มาด้วยเนาะอันเนี้ย
ๆ ใช่ใช่จะบอกว่าไซส์เนี่ยแช่2คนได้นะ
อันนี้กรี๊ดมากมันเป็นความฝันของผู้หญิงพี่บี
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะ walk in closet
ก็ตรงนี้จริงๆเราจะออกแบบเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่มันก็เหมาะกับคุณผู้หญิงจริงๆเนาะ
ใช่ดูดิแต่งหน้าตรงนี้นะคะเลือกเสื้อผ้าตรงนี้
เรียกว่าห้องคลายเครียดของผู้หญิงถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เป็นห้องเล่นเกมได้
อ่า
ไอ้เป็นห้องเล่นเกมตั้ง station ได้เลยเนี่ยถ้าเป็นสายแบบออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาก็จะทำเป็นแบบ
ฟิตเน
ห้องกำลังกายเล็กๆก็ได้เขาทำมาเนี่ยสามารถทำอะไรยังไงก็ได้อันนี้คือตัวอย่างที่เขาทำให้ดูว่านี่คือที่นอนถูกไหมแล้วข้างหน้าทิศก็ดีตรงโซนที่มันไปทางทิศตะวันออกอ่ะมันแปลว่าตอนเช้าเนี่ยแสงมันส่องเข้ามามันทำให้เราไม่ขี้เกียจอันนี้คือโซนด้านหน้านี่คลับเฮาส์อยู่นี่
ส ค่ะ อุ้ยพี่บีมันเหมือนคอนโดจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วตรงนี้เขาออกแบบมาให้ balcony ตรงนี้มันเป็นตัว L
โอ้
คือเดินไปถึงตรงนู้นได้เพราะนั้นเราอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เราสามารถออกแบบตรงนี้ว่าเฮ้ยตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นเรามานั่งทำงานเล่นๆมานั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ได้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ใช่ไหมทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ยก็มานั่งคุยตรงนี้นิดนึง
อืม <laughs> เธอออกไปข้างนอก
ใช่ตรงนี้ก็แล้วตรงนี้ก็สามารถเดินออกมาเนี่ยแล้วมันทะลุถึงกันข้างหน้าได้
อุ้ยกว้างมากพี่บีกว้างมากเลยวิวคอนโดมาก
นี่ แล้ว ไม่แล้วเนี่ยคือตรงนี้มีประตูเปิดมาด้วยนะ
ค่ะคือออกได้สองทาง
จากใช่จากตรงนั้นมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้มีความรู้สึกเหมือนเราก็ยังเหมือนคนที่ชอบอยู่แบบในเมืองอ่ะใช้ชีวิตแบบ urban อ่ะ
อืม
มันอยากอยู่แบบคอนโดที่มันมีความ luxury อ่ะเรามองขึ้นไปข้างบนปืดเราก็จะเห็นห้องข้างบน
อ่า
คือมันเป็นช่องทะลุกันแล้วมันจะทำให้มันไม่ร้อนมันระบายอากาศได้ดีแล้วก็แบบเsay hi ได้เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน
<laughs>
อ่ะ
ไงต่อ
นี่ลิฟต์นี่เห็นไหมพอเราบางทีอยากส่วนตัวเนี่ยเราสามารถเนี่ยจากหน้าบ้านถ้าเราออกแบบลิฟต์เนี่ยให้มันเข้ามาส่วนตัวอย่างที่ว่านะขึ้นมาถึงนี่ได้เลยตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันเขาทำเป็น2ห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะซึ่งมันก็ไม่เล็กนะเนี่ยวิวมันก็กระจกเป็น
ว้าว
L แล้วเราสามารถมองทะลุไปข้างล่างได้อะตรงนี้มันอยู่หน้าบ้านพอดีนะมันเป็นรับไม่ต่างอะไรกับเจ้าของบ้านใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ย ถ้ามีลูกขี้เกียจอย่างแอมอย่างเงี้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ <laughs> เอาอยู่ห้องนี้มันจะได้ขยัน
ค่ะ
โอ้เนี่ยมีทั้งโซนที่มันเป็นเตียงนอนนี่น่าจะ queen size ได้เนี่ยมีชุดเครื่องแป้งโต๊ะตรงนี้ก็ยังได้อีกที่ว่างเยอะนะเนี่ยแถม
อืม ตู้อีกนะคะตู้เสื้อผ้า
ใช่แล้วมีห้องน้ำในตัวด้วยเขาก็ทำที่ระบายอากาศเนาะห้องน้ำที่ดีเนี่ยมันต้องระบายอากาศได้อย่างเงี้ยหรือไม่ใช้ก็ลมช่วยหรืออะไรเงี้ยโอเคแสงก็เข้าใช่ป่ะมันอยู่มันไม่อับไงตรงเนี้ยมันก็เป็นห้องนอนเล็กซึ่งสามารถดีไซน์นี่เขาก็ดีไซน์มาว่าเราสามารถทำห้องนี้เป็นห้องออกกำลังกายหนักเนี่ยออกกำลังกายได้อย่างนี้
อืมค่ะ สุดยอดถ้าเป็นแอมแอมจะทำเป็นห้องซ้อมเต้นมีกระจก
เป็นห้องคาราโอเกะ
เออพี่โป้งชอบนะ
สามารถบุได้เป็นคาราโอเกะอย่างนี้ก็โอเคนะแต่อย่างที่บอกก็สำคัญว่าไอ้ฮวงจุ้ยที่เนี่ยนี่แหละไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างหน้าหรือคุณจะอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ่า
มันก็ได้รับแต่สิ่งดีๆเหมือนกันอยู่ตรงไหนก็ไม่ขี้เกียจอ่ะ อันนี้เขายังทำเนี่ยแผ่นเฉดที่มันกรองแสงกรองอากาศอีกชั้นหนึ่งด้วย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะให้แอมไปถามรายละเอียดเนาะเพราะว่าแอมบอกว่าเงินในกระเป๋ามันสั่นละ
มันสั่นหมดแล้วเหรียญนะคะ
จะได้ดูว่าเอ้จริงๆอ่ะเราดูแค่เนี้ยพอหรือเปล่าต้องดูถึงเรื่องวัสดุอุปกรณ์ด้วยอันนี้รู้มาว่าพื้นเนี่ยใช้เป็นกระเบื้องยางมันไม่หยาบไม่กระด้างมันเกินไปมันให้ความรู้สึกยังดูเป็นธรรมชาติอยู่อะแล้วมันก็ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายเดี๋ยวส่งแอมไปถามมาดูด้วย
ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ทัศน์จะมาแนะนำเรื่องวัสดุแล้วก็โครงสร้างของบ้านหลังนี้เนาะ
ค่ะขอบคุณคุณแอมมากเลยนะคะวัสดุที่นี่นะคะก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบาอะค่ะเราคำนึงถึงว่าอนาคตเผื่อคุณแอมเนี่ยต้องการที่จะปรับปรุงต่อเติมเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายนะคะแล้วก็อย่างตะกี้บันไดที่ขึ้นมาค่ะจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็วัสดุปูผิวด้วยไม้จริงเลยนะคะสังเกตว่าเวลาเดินน่ะก็จะค่อนข้างแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ตัวพื้นนะคะวัสดุเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ อ๋อ
SPC ค่ะหรือว่าเป็นกระเบื้องยางลายไม้นะคะความหนาก็คือ 5.5 มิลลิเมตรนะคะสังเกตว่าเวลาเดินเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ
อืม ค่ะ
สบายเท้า แล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยก็คือง่ายมากอะค่ะทำความสะอาดได้ง่ายเพราะว่าวัสดุชนิดนี้อะค่ะจะมีความยืดหยุ่นสูงอะค่ะทนทั้งเรื่องของความร้อนแล้วก็ความชื้นได้ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ feel แบบไม้แท้แต่ว่าทำความสะอาดง่ายเพราะบางทีไม้แท้มันก็ดูแลเรื่องความสะอาดยากเนาะอันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยจริงๆ
ค่ะ
สุดยอดค่ะทุกคน ฮัลโหลมาแล้ว
ยังไงบอกแล้วว่าดี
ใช่โอ้โหนี่จะบอกว่าวัสดุเจ๋งมากนะคะที่สำคัญก็คือต่อเติมอะไรได้อีกเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าแอมเพิ่งรู้มาว่าเขามีเรื่องได้รับรางวัลด้วยนะเดี๋ยวให้พี่เขามาเล่าให้ฟังดีกว่า
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะพี่บีโครงการของเรานะคะได้รับรางวัลนะคะเป็นบ้านจัดสรรประหยัดพลังงานยอดเยี่ยมอะค่ะของปีที่ผ่านมาค่ะจากกระทรวงพลังงานค่ะ
เขาออกแบบดีใช่ไหมลมก็ดีแสงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมซื้อบ้านราคา20 ล้าน
อืม
โอ้ยมันแพงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแพงถ้าเกิดว่าที่ที่นั้นซื้อแล้วมันไม่เจริญงอกงามแต่ถ้าเราคิดว่าเรามีกำลังพร้อมในการซื้อบ้านราคาแบบนี้และคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไม่ว่าจะทำเลก็ตามฮวงจุ้ยก็ตามถ้ามันสามารถส่งเสริมให้เราเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ยก็มันก็เป็นการลงทุนที่เหมาะสม
คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆโดยเฉพาะใน location พัฒนาการนะคะที่ราคาที่ดินเนี่ยยิ่งอยู่ก็ยิ่งร่ำรวยค่ะเพราะว่าราคาที่ขึ้นทุกๆวันเลยค่ะช่วงนี้
กระซิบถามเขาหน่อยสิว่าเขาแบบมีของทงของแถมโปรโมชั่นอะไรบ้าง
โอเคค่ะมีของแถมอะไรให้บ้างไหมคะ
ค่ะราคาบ้านนะคะ23ล้านนะคะตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษอะค่ะลดเหลือ 19.9 ล้านนะคะ
23 เหลือ 19.9
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ให้เลยค่ะส่วนลดเงินสดทันทีอีก2ล้านบาทค่ะ
ลดเพิ่มอีก2 ล้าน
ลดเพิ่มอีก 2 ล้าน
เหลือ 17.9
โห
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ในโปรตรงนี้นะคะตอนนี้เราก็ให้ทองนะคะอีก10บาทด้วยค่ะหรือว่าเป็นฟรีค่าโอน
อื ม
เหลือฟรีค่าโอน
ค่ะค่ะ
ก็คือต้องเลือกว่าจะรับทองหรือว่าจะฟรีค่าโอนเนาะ
ก็ถ้าทองมันขึ้นเราก็เอาทอง
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าดูแล้วค่าโอนมันมากกว่าค่าโอนไง
<laughs> โอเค
ไม่ยาก
ศาสตราจารย์ฮวงจุ้ยได้บอกแล้วนะคะ
ไม่คือถ้าอย่างที่ว่าถ้าแบบลงทุนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าใช่ไหมถ้าที่23บอกมันแพงไปเขาลดให้เรานะต้องบอกว่าแต่ละแปลงก็ไม่เท่ากันนะงามก็จะมีแปลงมุมแปลงตรงกลางมีพื้นที่พื้นมากน้อยอย่างเงี้ยก็ประมาณว่าสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยจาก23เนี่ยเหลือแค่ 17.9 เองกำลังสวยนะที่ว่ากำลังเหมาะสมคุ้มค่ากับการลงทุนยังไงมูลค่ามันก็ไม่หล่น นอกจากบ้านแล้วเขามีส่วนกลางเราดูข่าวๆซึ่งอยู่ตรงข้ามเลยแหวกไปดูกันก็มาที่ส่วนกลางเนาะที่อยู่แบบเดินมาประมาณ19อ่ะมาถึงปุ๊บเจอเลยสระน้ำสระน้ำนี่เป็นบ่อเกลือป่ะครับ
ค่ะเป็นสระน้ำเกลือค่ะค่ะ
จะได้ไม่กัดผิวอันสวยงามซึ่งคลอรีนมันจะแบบกัดๆอ่ะมันดูเป็นสารเคมีเนาะเดี๋ยวนี้เขาจะใช้เป็นระบบเกลือหมดเลยจากนี้เสร็จมีอะไรต่อครับตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ใช้เป็น co-working space ได้ค่ะเป็น double volume เลย
ขออนุญาตเข้าไปดูเลยนะครับ
นะคะเชิญค่ะ
เข้าส่วนกลางแล้วจริงๆข้างหลังแอมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะตรงนี้ขายดีมากคือของเขาดีไงชิเซนเนี่ยใกล้หมดแล้วเนาะยังพอมีเหลือบ้างใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ยังมีอยู่บ้างอะค่ะ
มีเล็กๆน้อย
โครงการของเราเป็นโครงการที่จำนวนยูนิตไม่เยอะนะคะ
ๆ
ทั้งโครงการมีอยู่ที่ 89 ยูนิตนะคะอย่างที่บอกว่า Sho 4.5 ชั้นมี 22 ยูนิตนะคะ
ครับ
แล้วก็ชิเซน
ชิเซน
3.5 ชั้นมี 57 ยูนิตนะคะ
ถ้าใครสนใจชิเซนเนี่ยก็มาดูได้เหลือนิดเดียวจริงๆเนาะแต่โซนนี้ว่าดีแล้วเนี่ยโชว์เหนือกว่าเอ้ยเห็นมีข้างบนด้วย เนี่ยพาไปดูหน่อย ขึ้นข้างบนแล้วปุ๊บมันมีห้องประชุมเล็กๆด้วยก็ไม่เล็กนะโอ้จะดูแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นมูจิมูจิเนาะเนี่ยมันเป็นโต๊ะประชุมได้มีบอร์ดคุยนู่นนี่นั่นได้ ก็เป็นส่วนกลางที่น่าจะใช้ประโยชน์ได้เนาะแค่นี้ไม่พอรู้สึกว่าอยากฟิตเนสเล็กน้อย ฝั่งนู้นกันฝั่งตรงข้ามห้องประชุมเนี่ยจะเป็นฟิตเนสเนาะซึ่งน่าจะมีเพียงพอนอกจากว่าเรามีอยู่ในบ้านแล้วอย่างเงี้ยอยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศมั่งว่ายน้ำเสร็จเนี่ย แอมเคยใช้ไหมอ่ะอันนี้ไม่ใช่ราวตากผ้านะ <laughs> ถ้ามันไว้ในบ้านเนี่ยมันจะขี้เกียจไงเนาะสารพัดเลยคือเข้ามาเนี่ยนี่คือบ้านที่เราอาศัยอยู่ตรงนี้เดินไม่กี่ก้าวมาถึงตรงนี้มันก็จะดูเหมือนเป็นฟิตเนสส่วนตัวนิดนึงเหมาะสมด้วยการอยู่อาศัยแบบ work life balance อย่างสมบูรณ์